บรรยากาศสวยมากเลยค่ะ 360 องศา เพื่อนดูสิ ลีเจออะไร เยอะมากบนเขา แต่ไม่มีเวลาเก็บค่ะ เพราะว่าแฟนลีเขาเดินเร็วมาก เขาไม่รอ ลีก็ หวานมากค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูสิ เยอะมาก ดูสิ ดู เยอะ ค่ะเพื่อนๆ เยอะมาก นี่ค่ะเหลืองอ๋อยเลย นี่ลูกนี้หวานฉ่ำ หวานฉ่ำ ดูสิ ดู เยอะมาก อยู่บนเขาค่ะ โอ้โห โหเพื่อนๆ นี่ถ้าไม่อยู่ไกลบ้านนะ ดีมาเก็บแล้ว ขึ้นมาสูงมากบนเขา มันสูงมากอยู่บนเขาเลย ดูอุ้ย เนี่ยค่ะเพื่อนขาเนี่ยดงเลยค่ะ ดงของเขาเลย เยอะมาก ดูค่ะเพื่อนๆดูสิคะ โอ้ยเยอะมากดูแฟนลีแฟนลีไปนู่นแล้วเขาไม่รอเลยอ่ะลีอยากเก็บอ่ะ เพื่อนๆ เนี่ย โอ้โห โอ้โห ดูสองคนนั้นเพื่อนค่ะ เม็ดใหญ่มาก ดู ดูค่ะ ดู ใหญ่มาก ใหญ่มาก ครั้งแรกในชีวิตค่ะของลีที่มาเจอ ไอเนี่ยเขาเรียกอะไรอ่ะไม่เคยเก็บ เยอะมากค่ะเพื่อนๆดูดิ เยอะมาก เยอะมาก เพื่อนเห็นนะเนี่ย ดงเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิ ดูสิ นี่ค่ะ ดงของเขาเลยอ่ะ แล้วดูบรรยากาศ นะ มาเก็บผลไม้แถมได้บรรยากาศสวยๆเนี่ยค่ะเงินแสนเลยนะ เนี่ย มาเก็บผลไม้นะคะ เนี่ยค่ะในดงทั้งนั้นเลยเนี่ย ดูสิ โอ้ย บ้านพักลีอยู่ไกลมากสูงมากอยู่ข้างบนเนี่ยค่ะบนเขา ดูค่ะเพื่อนๆ เก็บผลไม้แล้ว ได้บรรยากาศ แล้วดูสองคนนั้นสิ นั่งรอด้วย อ่ะ เราไปกันค่ะเพื่อนๆดู ดูโอ้ย นี่ภาษาโคราชเขาบอกว่าสะออนเนาะ สะออนนะเนี่ยดูสิ โอ้ยทำไมไม่ไปขึ้นอยู่ข้างๆบ้านพักเนาะ ลีก็จะเก็บทั้งวันเลย ไปค่ะไปต่อค่ะแฟนลีไปแล้วเลยอ่ะ อุ้ย อุ้ย เก็บไปกินไปเพลินเลย เยอะ เยอะมาก เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ เยอะมาก เยอะ อ้าว เยอะมาก เยอะมาก ดู โอเค เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดู เนี่ย ตลอดเลย นี่ เหยียบแล้วอ่ะ ดูไอ้ตัวนี้ ไปบัดดี้ นี่ค่ะ เยอะมาก มา ชิมค่ะเพื่อนๆ สดๆเลยค่ะ สดๆจากสวน สวนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ดูสิ ลีเก็บมาทั้งต้นเลยอ่ะ ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไป จะเดินหนใดมีหมานำ ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไป ฉันเดินตามหมา อะไรต่อล่ะ <laughs> ไปบัดดี้ ชีวิตฉันมีแต่หมานำไป จะเดินหนใดมีหมานำ ชีวิตฉันมีแต่หมา